อ่ะ
นี่คือ One Day With You
อี พี อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำนาน
จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นเลขเอา
วันนี้เราอยู่ที่
สยามสเตเดียม
สยาม ไม่ใช่มันชื่อว่า Stadium One ก็คือมีงานเนี่ยแหละ เปียก <laughs> เตรียมเปียก
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเป็นไง
เออเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเองว่าเราแบบมาทำอะไรที่นี่
มาหาใคร
One Day with You ไง แต่ you เนี่ย ใครไม่รู้ ไปรอดูอีกที ไปจ้า
ตอนนี้เราอยู่ในงานแล้วนะคะ ก็เราไม่ได้เราไม่มี feeling แบบเนี้ยนานมากแล้วอะมันเหมือนแบบ เป็นยังไง เหมือนงานโรงเรียนนะ
อืม
แต่น่ารักดีน่ารักดีเราชอบ เราได้มาทำอะไรแบบ ไม่ได้ทำมานานแล้ว
เหงา
เอ็นดูอะเอ็นดูตัวเอง เสียงดัง
เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศอะไรเงี้ยมาให้ดูแล้วกันเนาะ
แต่ดีที่มันไม่ร้อนนะ
มีหลังคา
อืม
Just come and taste me. Just come and taste me. Just come and taste me.
สวัสดีครับพวกเรา สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้าง ร้อน ร้อนร้อนไหมครับ ร้อน ได้ไหม จับมา สักนิดนึง ใช้ยัง เอาไม่เอา
บอกว่า say yes ฉันรักเธอคนเดียวนะอาจจะไม่ดี
เคยหลอกแต่ยังจะไม่เคยบอก
ถ้าเธอไม่อยากจะซ่อนมันก็ไปชอบไปส่วนมันมันเป็น
โอ้สะกดพุทธาสยบให้มันต้องรักฉัน ที่จริงให้มันต้องรักฉันทำให้เธอรักฉันสะกดให้อยู่กับฉันอยู่ตลอดเวลากับฉันอยู่ไป ไม่มีวัน จะสิ้นเป็นอาญาต้องเรียกต้องคิดต้องเรียกการจากลาต้องเรียกไปถึงได้รู้คนยอมมาชีว่าบทสรุปสุดท้าย ใครจะอยากเป็นคนไม่มีชีวิต ที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร
พื้นที่ของตัวเองหน่อยนะฮะตอนนี้
เฮ้ยแต่แต่อย่าเหยียบกันนะอย่าเบียดกันนะอุ้ยไม่เอาแบบมึงหยุดไปดิ
อ๋อ
ช่วยกันร้องด้วยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า อุ๊ยคุณพระ
อุ้ยคุณพระคุณพระใจของมันก็ตกไปหมดแล้ว
คนนะครับมีความสุขนะใครตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ในปีนี้ใครยังไม่ได้เริ่มอะไรยังไม่รู้จะทำอะไรก็ลองเริ่มในปีนี้ดูนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จดังที่ใจหวังครับ
เย้
สาธุ
โอ้
อาบัม
ครับ
อ่าปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้มีคนแกะกุ้งให้กินนะครับ
โอ้
คือไม่มีอะไร คือเมื่อวานไปกินกุ้งถังมาแล้วแบบว่ารู้สึกว่าแกะกุ้งลำบาก
อ่า
คือมันจะมีความสุขมากๆถ้าแบบว่าเรามีคนแกะกุ้งให้กินใช่ไหม
เออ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 
จริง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 
จริงจริงมันก็จะใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ขอให้ปีใหม่ปีนี้ทุกคนโดนแดดแล้วไม่รู้สึกร้อน เอ่อขอให้ปีใหม่ปีนี้ทุกคน มีอากาศบริสุทธิ์
เอาเป็นว่าถ้าใครไม่มีคนแกะกุ้งให้เดี๋ยวผมพาไปกินกุ้งโดยที่ไม่ต้องแกะ
เฮ้ยไปที่ไหน
คือเคี้ยวทั้งเปลือกเลยเหรอครับ คือคุณเคี้ยวทั้งเปลือกเลยเหรอ
คือลูกค้ายังไม่เข้าไม่พูดแล้วกัน
เออ
อ้าวอ้าวไปเชนหน้าอยู่อ่ะเจอเลอร์ยังไง
สงกรานต์ปีนี้ ขอให้โชคดีนะเธอ
เออแต่งกลอนเหรอแต่งกลอนเหรอ
feel feel ดู feel แบบว่าดูโดนทอดทิ้งนะ
อ่ะครับผมก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้นะครับผมเป็นอีกปีที่โดนฉีดน้ำจากไดมอนด์นะฮะ
จริงจริง
ขอให้เป็นปีที่มีความสุข แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ถูกหวย
ครับ โอ้ครับ
ที่เกิดเกิดการทำร้ายกันบนเวที
อุ้ยน้ำหก
ถูกเพื่อนแกล้งด้วย
เออ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกคน
เอ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
อ่า ครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าเวลาไปเที่ยวก็แต่งตัวให้มิดชิดนะ
หา
อะไรอะไร
เอาไม่ลงก่อน
ครับไปไหนมาไหนก็อยากให้แต่งตัวมิดชิดนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ก็อยากให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของเดมอน
ครับ ไปหมดแล้ว
อันนี้อันนี้บอกแฟนคลับหรือบอกพี่ฮะ รู้สึกมีอายุขึ้นมาอ่ะออฟโรดคนสุดท้าย
โอ้โห ไปหมดแล้วที่ขับอวยพร ก็ขออวยพรนี้ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์แบบมีความสุขนะครับผม แล้วก็ไปกับเพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จอยๆกันเลยนะครับผมทั้งแบบช่วงเวลาวันหยุดนี้ใช้เวลาวันหยุดให้เต็มที่กับคนที่คนรักครับผม สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
อ่า
อ่า
และสุดท้ายนี้แต่ไม่ท้ายที่สุด
ครับ
แต่ก่อนสุดท้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกอึดอัดมากเลย
เพราะอยากอุ้ย
เพราะ เขาบอกว่าไม่ได้
ผมว่าจะบอกให้ว่า จะบอกว่าจริงๆวันนี้ จริงๆวันนี้เดมอนแต่งตัวไม่ถูกต้องนะฮะ
จริงครับ
เพราะว่าจริงๆชุดนี้มันไม่ได้ติดกระดุมเลย
จริง
แต่ว่า ดีแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายกันเอานะครับ
ไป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 
เสียงหน่อย เอาปรบมือกับทั้งเจ็ดท่านหน่อยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ครับ ฝากเพลงเต็มแม็กด้วยฮะ
ดาวรุ่งพุ่งแรง ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห
อ่ะ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วจากงานเมื่อกี้ recap งานวันนี้ vlog ที่แม่ทำมา ปีหนึ่ง
ไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง แต่ความความรู้สึกอะมันประมาณนั้น
ธันวาไง ประมาณสี่เดือนแล้วนะที่ไม่ได้ทำอ่ะ
ที่แม่ทำ vlog เออ ก็อันนี้เหมือนกับกลับไปทำ vlog ไปงานเนอะ
อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นการไปงานของ last one ครั้ง
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่แบบว่าดูแบบโชว์เต็มอะของงานอีเวนต์
อือหือ
เพราะปกติเวลาไปมันก็เราก็ไม่ได้อยู่จน ตั้งแต่เริ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วก็ครบห้าคนด้วยอันเนี้ย
ใช่
แล้วก็เห็นชัด ก่อนหน้านี้ไปงานโอริโอ
แต่ยืนยืนยืน
ยืน
ยืนตะเข็บข้างนอกแล้วคือมองไม่เห็นไง
เออมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าคนเยอะ
โดนโอริโอคุมกำเนิด ด้วย
ใช่โดนโอริโออันใหญ่ๆบังอะ <laughs> ก็เลย
แต่แต่ทันตอนเขาไอ้นี่รวมพลตอนท้ายพอเดินกลับมาพอดี
เออใช่ตอนท้าย อืม ก็เลยได้เห็น
แต่ก็ อันนั้นห้าคนเนอะ
ใช่ห้าคนก็เลยได้เห็นไอ้นี่ไงต้าอู่ออฟโรดเต้นด้วยกันนะ
เออก็เลยมี moment ไง ใช่ ก็คือคลิปนั้นแหละ
เออ ใช่คลิปนั้นเป็นไง
เราเหรอ
อืม
คือถ้าถ้าพูดในในมุมของคนที่แบบชอบบอยแบนด์มาตลอดอะ เออไม่ไม่นับคู่วายนะเรารู้สึกว่า
อืม
performance โคตรดี
เออ
เต้นสวย
perform ดีมาก
คือเรา ทุกที่ไปอะด้วยยุคถ้ามันจะไม่เทียบกับเมื่อก่อนเนาะยุคนี้เราพยายามจะถ่ายคลิปตลอดเพื่อที่จะเอาไว้ rerun เก็บมาดูอะแต่ว่าของน้อง
อืมอืม
last one น้อง <laughs> ของ last one อะ
ต้องเรียกว่าหลานเปล่า
ของ last one อะเราเราไม่ได้ถ่ายเยอะ เราพยายามดูด้วยตาเพราะว่ามันโดนสะกดด้วยแบบ
<laughs> คือเรารู้สึกว่าในกล้องอ่ะ ไม่เท่าตาเห็น
อยู่แล้วแต่แต่หมายถึงว่าทุกทีเราก็จะพยายามถ่ายแล้วก็มองด้วยใช่ไหมแต่รอบเนี้ยเราไม่อยาก
อืม อืม
คือเราอยากมองด้วยตาไปเลยเพราะว่าเหมือนเหมือนตัวน้องเองอะด้วยตอนเต้นตอนร้องอะมันมีพลังบางอย่างสะกดให้เรารู้สึกว่าเราควรตั้งใจดูเขาอะ
อืม เขามี charisma แบบมีความเป็น artist อยู่ในนั้นอ่ะ
มากมากคือตอนร้องดีเต้นดีแบบ
อืม เขาเรียกว่าอะไรวะ คือการที่เต้นด้วยท่าที่มีพละกำลังสูงอะแล้วร้องไปด้วยหรืออะไรเงี้ยทำให้คนที่อยู่ข้างล่างสนุกได้โดยที่เขาไม่รู้สึกลุ้นอะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นมืออาชีพที่สุดเลย
เออ
คือคือเคยไปดูโชว์ไหม แล้วเราจะรู้สึกว่ามีบางโชว์ที่เรารู้สึกลุ้นแทนคนที่อยู่บนเวทีอะกับการแสดงของเขาอะ
อ่า
แล้วจะทำให้คนดูรู้สึกเก่งแล้วก็ไม่ได้แบบจอยขนาดนั้น เออแต่แต่อันเนี้ยไม่มีไม่มีเรื่องนี้เลยก็คือแบบ น้องแม่งเก่งมากทุกคนอะ
สนุก
ออฟโรดร้องเพลงดีมากนะร้องสดอะ คืออันเนี้ยคือได้ฟังเต็มเต็มไงครั้งแรก เออทุกคนร้องสดดีมากเลย
ดีดีมากเราสนุกเราจอยไปกับเขามากเลยเรารู้สึกว่าแบบเออ
อืม มืออาชีพแบบโคตรๆเลยอะคือรู้เลยว่าผ่านการแบบฝึกฝนทุกอย่างมาอย่างหนักจนมันแบบทุกอย่างมันเข้าเข้าไปอยู่ในเลือดแล้วอะ
เออ
<laughs> เข้าไปอยู่ในเส้น เออ
ใช่น่ารักอ่ะแล้วมันก็จะมีแบบว่าบางจังหวะที่มันจะไม่ได้เหมือน
ดีอะ
คือเขาเรียกอะไรมันจะมีบางท่อนที่น้องพยายามจอยให้ทุกอีเวนต์มันไม่เหมือนกัน
อืม อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยมันมันเราว่ามันทำให้แฟนคลับรู้สึกอยากไปดูเขาอีกในท่อนเนี้ยว่า
ใช่
เขาจะใส่กิมมิคอะไรลงไปในนั้น
เออดีนะ
ดีมากเราชอบมากเลยอ่ะเราแบบ
คือการแสดงคือเพลงอะเหมือนเดิมใช่ไหมแต่มัน feeling มัน
มันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ต่างกันออกไปใช่
คือเราก็ไม่เคยดู
แต่วันนี้รู้สึกว่า Laz one คือเหมาะกับหน้าร้อนมากเลยอะ คือเป็นวงที่ดูแบบอโลฮากูบอกไม่ถูก
ใช่ใช่
เหมือนแบบ วันนี้เหมือนไปดูแล้วเหมือนอยู่ริมชายหาดอะ feeling อะไรอย่างนั้น
กับน้องสองคนที่ขึ้นมาจอยก็ดีนะ
ใช่
คือน้องน้องเล่นสนุกมากร้องเพราะเต้นดีเราจอยแล้ว
ร้องเก่งนะร้องเก่งมากเลย
ดีมาก
ร้องเพลงโดยที่ เอาพูดเรื่อง ear ก่อน คือ นักร้องส่วนใหญ่นักดนตรีส่วนใหญ่อะเราเป็นนักดนตรีเนาะก็คือ การที่ไม่การที่ไม่มี
ต้องใส่
ear คือจะต้องชินกับการ
แสดงต้องแสดงแสดงเป็นร้อยเป็นพันรอบอะ
แสดงมากๆ แต่ว่าบนเวทีมันก็จะมีมอนิเตอร์เนาะที่อยู่ข้างหน้าเรา
อืม
เราก็จะได้ยินแหละ คือคนที่อยู่ข้างหน้ามากๆอ่ะจะได้ยินอยู่นะมอนิเตอร์ที่ได้ยินเสียงตัวเองกลับมา
อ๋อเหรอ
ใช่มันจะมีมอนิเตอร์เล็กๆเคยเห็นไหมที่แบบว่าชาวร็อกชอบเอาเท้าไปเหยียบอ่ะ
ไม่เคยเห็น อ๋อเอออ๋อนั่นเหรอ
ตรงนั้นแหละที่มันจะได้ยินเสียงของแต่ละอันนะออกมา
อืม
เออแต่ถ้าคนอยู่ไกลอย่างเราตีกลองเงี้ยเราจะไม่ได้ยินอยู่แล้ว
ไม่รู้ ต้องใส่เอียร์
เอออย่างตอนเราเล่นคอนเสิร์ตเงี้ย เราไม่ได้ยินใครเลยนะเว้ย เราเล่นโดยที่เรา เล่นเหมือนเล่นคนเดียวอะ
อ๋อ
นึกออกปะเสียงนักร้องเราก็ไม่ได้ยินเสียงกีตาร์เสียงอะไรคือได้ยินแบบนิดเดียวอะนั่นแปลว่าเราต้องเป๊ะมาก
แต่เราเห็นบางคนไม่ใส่เอียร์ด้วยนะวันเนี้ย
ใช่เพราะว่าเขา เขาเก่งไง
เออเก่งมาก
เข้าใจปะเออ
รู้สึกประทับใจอ่ะชอบอ่ะอยากแบบไปดูอีกขอบคุณคนจัดงานด้วย
เออเก่งเก่ง ทุกคนแบบ The show must go on คือแบบ perform ดีจริงๆอะเป็นวงไอดอลที่แบบ vocal แข็งทุกคนเลยนะ
หัวข้อแปลว่า
ฮะการร้อง คือร้องแข็งอะไม่ได้หมายถึงเสียงแข็งนะคือแม่นจังหวะ แม้กระทั่งตอนที่ไม่ใส่ ear ก็คือแม่น
ตอนร้องตอนเต้นมันเหนื่อยแต่ตอนแสดงในในเพลงไม่รู้สึกว่าเขามีการหอบตอนร้องแต่พอเพลงจบอะเขาเหนื่อย
อืม ใช่
อันนี้คือ vocal ถูกป่ะที่แข็งอันนี้หมายถึงเราอธิบายเพิ่มให้
ใช่ ก็แข็งแรงอะ แข็งแรงในการแสดงเออดีแบบไม่รู้จะชมยังไงอะอยาก
ดีอะ ชอบอะ
คือไม่ได้อวยนะเว้ยมันคือเรื่องจริงแก
อยากให้
ถ้าใครไม่ไม่เคยมาดูการแสดงสดแบบ face to face อะต้องต้องมาจริงๆสักครั้งหนึ่งอะ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรก็ตามนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องแบบเต็มที่ทุกอีเวนต์เลยอะ
ก็ขอให้น้องมีงานเยอะๆเราก็จะ support แล้วก็จะพยายาม
เอออยากให้น้องมีงานเยอะๆเนาะ
ให้น้องได้มีงานเยอะ
เราก็จะพยายามขายลูกค้า
ๆเราจะพยายามให้น้องมีงานเยอะๆแล้วเราก็อยากจะไปเจอน้องเยอะๆเหมือนกัน
เออดีอะ
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งเราประทับใจมากแฟนคลับ
อืมโอ้แฟนคลับเป็นระเบียบมากเลย
เป็นระเบียบมากแล้วก็เราเราเราประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ตอนนู้นแล้วที่มันมีรวมพลที่พี่ต้าอู่จะบอกว่าทุกคนหยุดถอยหลัง
ละ
แล้ววันนี้ก็เป็นแบบนั้นนะที่แบบว่า
เออทุกคนก็เชื่อฟัง
เออเราเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ <laughs> เหมือนเหมือนมีเขาเรียกอะไรนะ
น่ารักนะชีแสงอะ อะไร
เอ่อหัวหน้าหมู่บ้าน <laughs> เราหัวหน้าว่าคือคือต้าอู่เออแล้วเราเราผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
กำนันกำนันหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเออ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็จะบอกว่าเอาลูกบ้านทุกคนชีแสงทุกคนอะไรเงี้ยเราเราเราชอบนะมันแล้วทุกคนก็คือทำตามอ่ะน่ารักน่ารักมาก
น่ารักดีอ่ะเออ กับไอ้นี่ทุกคนแบบว่าเหมือนกับพยายามไม่ไม่บังกัน
เออไม่บัง
เอออุ้ยน่ากินเนาะ <laughs> ไม่บังกันแบบยกมือถือไม่สูงหรืออะไรเงี้ย
อืม อยู่แค่นี้ เราข้อดีคือเราคือคนแรกเออเราคือครั้งแรกเนาะที่ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
เราก็ยกตามเขาเพราะเรารู้สึกว่าที่แกบอกว่ามันคือวัฒนธรรม
วัฒนธรรม culture
เราก็ทำตามเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็จะแบบ ยืนได้ไหมเต้นแบบมีมีที่เต้นไหมอะไรเงี้ย
เป็น culture ของชีแสง
น่ารักดีค่ะ
น่ารักดีอ่ะเออ
ก็
ชื่นชมในความเป็นระเบียบ
บอกนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
เจอกันครั้งหน้า
อ่ะหรือจะมีวันนี้
สุดท้ายเดี๋ยวมีอีกงานหนึ่ง
มีงานเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
support น้องๆด้วยนะ last one น่ารักมาก
ใช่
อืม
เออถ้าเราพูดอะไรผิดก็พิมพ์เรื่องที่ถูกให้ด้วย
เออพิมพ์มาได้ใช่คือที่เราพูดก็มาจากประสบการณ์ของตัวเองแหละแต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็แชร์กันได้ ไปแล้วครับ